จ่ายจบ หนุ่มศรราม จำใจควักเงิน 57,000 บาท ใช้หนี้แทนเมีย เตียงหักสะท้านวงการหย่าเด็ดขาดแล้ว โพสต์ไอจีให้โลกรู้ไปแล้ว ระหว่างคู่รักเคยหวานฉ่ำ หนุ่มศรรามกับอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์ เรื่องเงินเรื่องใหญ่มาก ส่วนหนึ่งที่ต้องแตกหักกันคือเรื่องเงิน ที่ต่อไปนี้หนุ่มศรรามไม่อยากจะชดใช้ให้ภรรยาอีกต่อไปแล้ว ย้อนไปช่วงมีนาคม ติ๊กได้ยืมเงินกับเพื่อนสาวสุดสนิท ตามติดทวงหนี้มาพักใหญ่หลายเดือนอยู่ ไม่ไหวจะทน คงรำคาญด้วย สุดท้ายหนุ่มศรราม เบื่อหนักจำใจควักเงิน 57,000 บาทจ่ายจบไปเรียบร้อยแล้ว ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และแน่นอนว่าเพื่อนสาวของติ๊กนั้นก็เลิกคบตัดเพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ